ผัดเผ็ดเนื้อสะเดา ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะเข้าครัวผัดพริกเนื้อกะปินะคะ แล้วก็ใส่สะเดานะคะ นี่ค่ะ เนื้อแม่ทินจะชอบมันๆนิดนึงนะคะ ก็จะมีกะปิ กะปิน้ำตาลปี๊บนิดนึง แล้วก็หอมแดงพริก กระเทียม สามอย่างนี้เราโขกรวมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กะปิลงไปโขกด้วยนะคะ โขกหยาบนะคะ แล้วก็เอาไปผัดกับเนื้อนะคะ พอผัดเนื้อสุกเราก็ใส่สะเดาลงนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมของผัดกันนะคะ ของเราก็เตรียมแล้วนะคะ พร้อมที่จะผัดนะคะ สะเดา พริก กระเทียม หอมแดง เราก็ปั่นละเอียดแล้วนะคะ ไม่โขกแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็มีเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดนะคะผัดเผ็ดเนื้อสะเดา ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ นี่ค่ะ